สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 15:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเอมิลีโอเด มิเกล กาลาเบีย เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อมาเวลา 16:34 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิต ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ปรมา
ที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
พระบาทสมเด็จพระเก้าไร่ เลขเก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สะพานเลขเก้า สะพานเหล็กน้ำ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สะพานไม้เจาะบากง
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำ
น้อมพระราชหฤทัย ดังสายน้ำที่หล่อเลี้ยงกลางน้ำ
ซึ่งเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวนและเป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติ
ที่รองรับน้ำหรือแก้มลิง
เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ในยามวิกฤต หล่อเวียนด้วยต้นไม้ใหญ่ ราว
อีกทั้งเป็นสถานที่ศึกษาสิ่งแวดล้อมโดยสร้างบนพื้นที่เดิมของสนามม้านางเลิ้งที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะ
4,500 โตเร็วที่สร้างร่วมกัน
ครอบคลุมพื้นที่ 279 ไร่มีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้มีแนวคิดการออกแบบที่เกี่ยวข้องอาทิสระน้ำรูปเลข 9 และสวนป่าธรรมชาติที่สอดรับกับแนวคิดเรื่องป่าและน้ำ สะพานหมายเลข 9 สะพานไม้เจาะบากงจำลองสะพานไม้จากบ้านเจาะบากงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานเมื่อปี 2524 และแก้มลิงพื้นที่รองรับน้ำในยามวิกฤตอุทกภัย ส่วนพันไม้ที่ปลูกเป็นไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์อาทิพืชกรองฝุ่นไม้โตเร็วเพื่อสร้างร่มเงาต้นไม้ประจำจังหวัดไม้หายากและพืชบำบัดน้ำสร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนรวมทั้งมีลานกิจกรรมที่ใช้พลังงานทดแทนรวมถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่บริหารจัดการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนโดยการจัดสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ครั้งนี้มีราษฎรจำนวนมากไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณภายในบริเวณพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติและตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
รับน้ำอีกแห่งหนึ่งของคนกรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทา
โดยราษฎรต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงชาติโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขกรุงเทพมหานครออกให้บริการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำและให้ตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่พระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการเอกชนและประชาชนที่เข้าร่วมในพิธีได้ร่วมปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้อุทยานเฉลิมพระเกียรติเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตพัฒนาร่างกายและจิตใจเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 17:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชฉอปริวัติและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เสร็จแล้วพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมพระธรรมราชานุวัตรวัดโมลีโลกยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศทรงทอดผ้าไตรเที่ยวแรก15ไตรและเที่ยวที่2 16ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาฉอปริวัติและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 10:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงกราบทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระสงฆ์10 รูปจากวัดอุดมมงคลวนารามหรือวัดป่านาคำน้อยและวัดเกศรศีลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกเจ้าอาวาสวัดอุดมมงคลวนารามประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ เสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อคนไทยและประเทศชาตินานับประการ ทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลให้ได้มีบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธานสืบมา
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติเนื่องในงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2564 วันนี้เวลา 9:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติในงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2564 ณ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทาราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ ซึ่งคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติร่วมกับสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติจัดงานนี้เป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 42 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ รวมทั้งเทิดทูนพระคุณพ่อยกย่องบทบาทพ่อที่มีต่อสถาบันครอบครัวและสังคม ทั้งนี้รัฐบาลประกาศเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 ให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยปีนี้มีพ่อตัวอย่างจากสาขาอาชีพต่างๆทั้งจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคและกรุงเทพมหานครที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติเข้ารับเกียรติบัตรรวมทั้งสิ้น 333 คน
คณะองคมนตรีร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันนี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงคณะองคมนตรีและภริยาร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสผู้บัญชาการเหล่าทัพตำรวจผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครข้าราชสำนักจากกรมกองต่างๆผู้แทนหน่วยราชการองค์กรภาครัฐและเอกชนไปร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ซึ่งรัฐบาลและประชาชนชาวไทยร่วมกันจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติและเป็นวันชาติด้วย พร้อมกันนี้ได้วางพานพุ่มดอกไม้และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์มาโดยตลอดทรงริเริ่มและพัฒนาโครงการต่างๆครอบคลุมในทุกด้านขยายเป็นโครงการพระราชดำริที่ปัจจุบันมีมากกว่า 4,000 โครงการ ส่วนที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรนายสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาประชาราษฎร์และราชอาณาจักรมาโดยตลอด
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 วันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายนฤเบศร ร.9 พระผู้ทรงเป็นปราชญ์แห่งดิน
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริและทฤษฎีเกี่ยวกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูและปรับปรุงบำรุงดินไว้หลายประการด้วยทรงพระราชดำริว่า ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการเพาะปลูกและประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากจุดเริ่มต้นของพระเมตตาที่มีพระราชประสงค์ให้ราษฎรมีที่ดินทำกินมีผลผลิตเป็นอาหารเพียงพอต่อการดำรงชีพได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและปรับปรุงบำรุงดิน ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยมีทั้งปัญหาดินไม่อุดมสมบูรณ์และดินมีปัญหาทางเคมีซึ่งดินที่ไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกนั้นทำให้ราษฎรที่เลี้ยงชีพด้วยการเกษตรได้รับความเดือดร้อน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นปัจจุบันมี 6 แห่งเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์ตัวอย่างด้านเกษตรกรรมที่สมบูรณ์แบบทั้งการพัฒนาดินเพื่อเป็นต้นแบบแก้ปัญหาของดินทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด พัฒนาแหล่งน้ำฟื้นฟูสภาพป่าการวางแผนปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ โดยให้นำวิธีการที่ได้ผลมาแล้วถูกต้องประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุดมาดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรและผู้สนใจ นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตให้เกิดการพึ่งตนเองได้ต่อไป เช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ได้พระราชทานพระราชดำริ ทฤษฎีแกล้งดินในการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรและด้านอื่นๆตลอดจนการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ภาคใต้เริ่มจากวิธีการแกล้งดินให้เปรี้ยวด้วยการทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป เพื่อเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดิน จากนั้นจึงทำการปรับปรุงดินดังกล่าวเพื่อให้สามารถปลูกพืชได้โดยใช้ปูนมาหรือปูนฝุ่นผสมคลุกเคล้ากับหน้าดินหว่านให้ทั่ว 1-4 ตันต่อไร่แล้วไถกลบ และศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี เป็นต้นแบบการปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำแก้ปัญหาของดินเสื่อมโทรมดินทรายที่มีแร่ธาตุน้อยเป็นดอนดานและดินกรด รวมทั้งจัดหาแหล่งน้ำโดยจัดให้ราษฎรที่ทำกินเดิมได้มีส่วนร่วมในการรักษาป่าไม้และได้ประโยชน์จากป่าไม้ควบคู่ไปกับการพัฒนาเกษตรกรรมที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาอาชีพ จากแนวพระราชดำริที่พระราชทานและพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติด้านการพัฒนาทรัพยากรดินอย่างต่อเนื่อง ยังผลให้การพัฒนาที่ดิน การอนุรักษ์ดินและน้ำ การปรับปรุงดินเสื่อมโทรมและดินที่มีปัญหาดำเนินไปในทิศทางที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่เกษตรกรเป็นอเนกอนันต์ โดยเมื่อปี 2536 ทางสมาคมควบคุมการชะล้างพังทลายนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล International Merit Award สดุดีพระเกียรติคุณ ในฐานะที่ทรงเป็นนักอนุรักษ์ดินและสภาพแวดล้อม และรางวัล รากหญ้าแฝกชุบสำริดจากธนาคารโลก ต่อมาในปี 2555 สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ International Union of Soil Science IUSS ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลสดุดีพระเกียรติคุณ รางวัล นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม Humanitarian Soil Scientist Award เป็นพระองค์แรกของโลก ตามมติที่ประชุมสภาโลกแห่งปฐพีวิทยาครั้งที่ 19 ด้วยประจักษ์ถึงพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ที่สนพระราชหฤทัยในวิทยาศาสตร์ทางดิน ทรงพระปรีชาสามารถด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาทรัพยากรดินให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำการเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และการขจัดความหิวโหยตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และเมื่อปี 2556 ในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติประจำปี 2556 สมัยสามัญที่ 68 สหประชาชาติได้ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันดินโลก World Soil Day เพื่อเป็นวันรณรงค์ให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินที่มีต่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติและสภาพแวดล้อมและความจำเป็นต้องมีการจัดการทรัพยากรที่ดินอย่างยั่งยืน
วันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานพระดำรัสให้พุทธศาสนิกชน น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและบำเพ็ญความดีถวายเป็นพระราชกุศล
อภิลักขิตสมัย คล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ทางราชการได้กำหนดให้เป็นวันชาติและเป็นวันพ่อแห่งชาติอีกด้วย จึงควรที่เราทั้งหลาย ผู้อาศัยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเป็นที่พึ่ง จักพึงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และบำเพ็ญคุณงามความดีอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ผู้ทรงเปรียบประดุจบิดาแห่งอาณาประชาราษฎร ราชธรรม10ประการที่เรียกกันว่าทศพิธราชธรรม อันเป็นธรรมะสำหรับพระราชาหรือผู้เป็นใหญ่นั้น แท้จริงแล้วย่อมเป็นสาธารณะสำหรับบุคคลทั่วไป คนไทยทุกคนควรจะได้ศึกษาใคร่ครวญโดยตลอด แล้วน้อมนำมาเป็นแบบอย่างทางประพฤติสำหรับตน ธรรมะประการที่สองในทศพิธราชธรรม ซึ่งพึงหยิบยกมาพิจารณาให้ถี่ถ้วนนั้นได้แก่ศีล คือการรักษากายและวาจาให้เป็นปกติสงบเรียบร้อยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้น ทรงมั่นคงในการรักษาพระราชจริยวัตรให้เป็นไปโดยปกติอ่อนโยนและงามสง่า ทรงเปี่ยมด้วยพระราชอัธยาศัยฝักใฝ่ไปในทางเอื้อเฟื้อเกื้อกูลประโยชน์สุขของปวงประชา ทรงอุดมด้วยพระราชวาจาสุภาษิตประกอบด้วยข้อคิดคำสอน อันเป็นประทีปนำทางสังคมไทยให้ดำเนินไปสู่ความผาสุกสวัสดีทุกขณะ ทรงรักษาพระราชสัจจะไว้ได้อย่างมั่นคง ปราศจากมุสาวาท เหตุฉะนี้ จึงทรงดำรงพระองค์อยู่อย่างสง่างามด้วยศีลเป็นปกติในการสั่งสมพระบารมีธรรม เราทั้งหลายผู้เป็นไทย จึงควรเจริญรอยตามพระราชจริยาในรัชกาลที่ 9 ด้วยการรักษาศีล มีเบญจศีลเป็นอย่างน้อย คอยควบคุมกายและวาจา ให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์ อย่าใช้ไปในทางบั่นทอนทำลายหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอเราทั้งหลายจงคิดพูดและทำเฉพาะกิจอันปราศจากโทษ ด้วยปณิธานมุ่งมั่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน ซึ่งจะอำนวยผลเป็นความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองไทย สมพระบรมราชปณิธานในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขออานุภาพแห่งคุณความดีที่สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญ จงสำเร็จเป็นทิพยสุข แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเป็นเครื่องพิทักษ์รักษาคุ้มครองประชาชาติไทย ให้ประสบความเกษมสุขสวัสดี มีกำลังพรั่งพร้อมที่จะทนุบำรุงราชอาณาจักรไทยให้วัฒนาสถาพรสืบไปตลอดกาลนานเทอญ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 7 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2564
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ